มาเก็บบักแตงน้ำนำน้องเพิ่น <laughs> พี่น้อง แตงน้ำ แตงน้ำ แตงน้ำเสือพานพี่น้องมึงเนี่ย เก็บแล้วบ่ เก็บอยู่บ่
เจ้าอยากเก็บเจ้าก็เอาเด้อ
บ่ ยายบ่เอา
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังกิน
เออ
ไปต้มกินเล่นบ่
ต้มก็แซ่บอยู่
เออ พุ่นละหลายอยู่พุ่น
โอ้ มันหลายหน่วยแต่ละพี่น้อง
จักหน่อยก็
ให้มันใหญ่ซะก่อนบ่ มึงเนี่ย
บ่ใหญ่ๆดอก สิถมยังอยู่
บ่ สิถมบ่
ถมเด้ เหี่ยวแล้วจ้ะ
จ้ะ เหี่ยวหมดแล้ว
ก็สิเอาเสาออก ก็สิถมให้มันพอกันพอ
แตงน้ำเสือพานจ้ะพี่น้อง <laughs> แตงน้ำเสือพาน อุ้ย หลายหน่วยแต่ละพวงให้จังได๋ แต่เสียดายแท้ อุ้ย ดก ดกพี่น้องจ๋า ดก ดก น้องเพิ่นสิถมที่สร้างบ้าน นี่ ม้วนหนึ่งบ่ทันได้ใหญ่อยู่ ที่หน่วยหนึ่ง เก็บออกเบิดสมบ่พอ นี่ เก็บออกเบิดสมบ่ เอาไว้ให้มันใหญ่ซะก่อน มาตื่มกัน
ใหญ่ท่านสองมือ
ยังเก็บอีกมือสองมือบ่
เอาทาย
บ่ ใหญ่บ่เอา เอาหน่วยเดียว เอามา เอามา เข้ากล้องเลย
ให้เจ้าว่าให้ทาย
บ่
เอา มา เนี่ย ภาพติ๊บเขามาผิดกัน
เป็นตาสะออนพี่น้อง เป็นตาสะออน ปลูกบ่ได้หดน้ำหดในก็เป็นหน่วยให้ จะแม่นดีนะพี่น้องเนาะ มึงเนี่ย ยังอีกอยู่ได้จ้าพุ่น หน่วยน้อยๆก็ยังพุ่น เอาไปต้มกินแลงเด้อ ผู้ใดสิเอา ต้มกินแลงจ้า ต้มกินแลง <laughs> โอ้ย อันเพิ่นสิถม เพิ่นสิถมที่พี่น้อง เบิ่งอีกก่อนเที่ยนี้
เบิ่ง มันน่ะ
โอ้ย ดีเนาะ
มันคนแล้ว อันเคียนคือบ่ตายเนาะ
เอาไปให้แม่เลิ่งต่อมื้อน่ะ ให้เลิ่งไปปลูก มันมีหัวอีกอยู่บ่
เพิ่นคนแล้วนะ
สุดยอดเลยจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่อีก ไปป้าไปเด้อพ่อ
เออ สิมาตัดเลย
คนขวดเบิ่งมันต้องหาเบี้ยขวดเบิ่งเอาหนึ่งกับบักหลายหนึ่ง โอ้ย เพิ่นสิถมก่อนสิทันได้ไงบ่เนาะนี่ เก็บเอากันเลยเสียดาย เก็บออกรถเพิ่นสิมาถม พี่น้องจ๋า <laughs> ตอนซ่อนบ่ ตอนซ่อนบ่ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ ลำโพงน้องเหนือเอามานำ วิถีชีวิตบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก พุ้น น้องเพิ่นกำลังไปขวดมันแก้วอยู่พุ้น มันแก้วก้นบ่เบิดมื้อนั้นจ้าพี่น้อง ปลูกไว้บ่อึดแนวกิน วิถีชีวิตบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านๆ ปลูกไว้ ปลูกง่าย อู้ ปลูกไว้บ่ได้หดบ่ได้หยังเด้พี่น้อง ปลูกง่ายอีหลี ปลูกง่ายที่สุดคือมัน <laughs> ปลูกง่ายที่สุดคือมัน นี่ก็ปลูกง่ายบ่ได้หดน้ำพี่น้อง <laughs> พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากนะคะ